กลับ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  กลับเป็นเป็ดเลยอะ กลัวเบรกไม่อยู่ อ้าวดับเฉยเป็นอะไรอีกเลยเนี่ย โอ๊ย มาทีไรก็ดับทุกทีเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไร รถเป็นไร อยู่ๆก็ดับเหรอ
แรงม้าจากที่ร้อยแรงม้าเป็นสองแรงขาแล้ว
<laughs> ทำไมอยู่ๆมันดับเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ไม่เป็นอะไร
สูบติดหรือเปล่า รถไม่พังสักรอบได้ไหมเนี่ย
อยู่ที่ช่างแล้วแหละ
โอ้โห บิดซะสุดจะแบบ ไม่รู้สูบติดป่ะนะ สักรอบได้ไหม เข็นกลับอีกรอบนึ
มาทีไรก็ได้อุ้มกลับทุกทีมันเป็นพอดปะล่ะ
ง เฮ้ยมันไม่ใช่บอท
สรุปได้ยังอะช่างมันเป็นอะไร
โอ้ ภาคสองป่ะวะเนี่ย รอบเนี้ย
อะไร
โอ้ย ไอ้รถแบบนี้นะ
ไหนไหน
นี่นี่นี่รถแบบเนี้ย ถ้าทำมาแล้วเนี่ย
อะไรไหนตรงไหน
แกจะล่อให้ขบูแตก นี่ขบูแตกเนี่ย ดูดิเนี่ยเนี่ยเอาออกให้ดูเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อุ้ยมันแง้มลงเลยอ่ะแต่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันเบากว่าไอ้แบ็กโมเนาะแบ็กโมตกลงมาเลย
เนี่ยไม่เบาหรอกมันก็หลุดนั่นแหละเนี่ยแค่น็อตมันไม่หลุดแค่นั้นเองโอ้ยเนาะรอสักกระบูแตกเลย
อ๋อ <laughs> มันแตก เห็นไหมทุกคนเห็นไหม จะบ่นได้ไหม
อันนี้แรงจนคาบูแตกวะเนี่ย
แรงทะลุคาบูอะ
โอ้ยเนาะโอ้ย
อ่ะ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 
อุตส่าห์จะให้จบโปรเจกต์ดีๆซะหน่อยคันนี้
อ่ะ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 ดีละดีละสวยละ
นี่จะเล่นให้คาบูพังทุกคันเลยใช่ไหมเนี่ย
เออมันเป็น character
โอ้ไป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 
ไปไป ไปเอาขึ้นรถเลยไป <laughs> คาบูแตกขี่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนคาบูใหม่ ค่อยเอามาลองอีก
ไม่ไหว
<laughs> นี่หน่อยนะ